นี่คือแสงจากธรรมชาตินะครับผม ที่ สอดส่องลงมานะครับ กระทบกับ ใบบอนสีนะครับผม นี่คือเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบนอกตู้นะครับผมทุกท่าน ก็อาศัยแบบ อากาศถ่ายเทแบบนี้นะครับผมให้เพิ่น ได้สวยนะครับผมสำหรับบอนสีฟอร์มกอวันนี้นะครับผมเนาะจะมากล่าวถึงบอนสีกวนอูนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคต่างๆนะครับผม ไปรับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนั้น มาชมบอนสีกวนอูที่เป็นกอใหญ่ๆนะครับผมทุกท่าน กอใหญ่กอนี้นะครับผมจะสร้างแรงบันดาลใจให้สำหรับคนที่ ปลูกเลี้ยงบอนสีที่เป็นบอนสีบ้านๆนะครับผม ให้เป็นกอสวยแบบนี้นะครับผมทุกท่านซึ่งบอนสีกวนอูนั้นนะครับผมเนาะ ก็อาจจะมีหลายๆท่านนั้นนับถือเทพเจ้ากวนอูนะครับผมซึ่งตรงนี้ไปตั้งประดับ แล้วก็เป็นชื่อของท่านนะครับผมเนาะจะ สุดยอดนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาบอกถึงเทคนิคหรือว่าเล่าถึงเรื่องราว ต่างๆที่เกี่ยวกับการเลี้ยงหรือว่าไอการประกวดนะครับผมทุกท่าน กระถางนี้นะครับผมเนาะมีความพิเศษตรงที่เป็นกอใหญ่มากๆนะครับผมทุกท่านแม้กระทั่งกะละมังนะครับผมที่ผมนำมาลองเพื่อเปรียบเทียบนะครับผมทุกท่านที่จริงแล้วบ่ได้เลี้ยงแบบน้ำนะครับผมทุกท่านแต่ว่าผมอยากเอา มาเปรียบเทียบให้เห็นว่าใหญ่กว่ากะละมังที่เราซักผ้าอีกนะครับผมทุกท่านนี่ครับ กะละมังตัวนี้ ปิดมิดเลยครับผมทุกท่านบ่เห็นกะละมังเลยนะครับผมทุกท่านซึ่ง การที่จะเลี้ยงได้กอใหญ่ขนาดนี้นะครับผมก็มีเรื่องเล่าให้ฟังอยู่เล็กน้อยนะครับผมทุกท่าน ซึ่งเมื่อ สองสาม เดือนก่อนที่แล้วนะครับผมมีคน จองมาเพิ่นบอกว่า อยากเอาบอนสีไปประกวดนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากจักลายใดผมก็ลืมลงไปแล้วนะครับผมทุกท่านแล้วก็ข้อมูลตรงนั้นก็หายไปหรือว่าเพิ่นลบผมไปแล้วก็บ่รู้คือกันนะครับผมทุกท่านเนื่องจากเพิ่น เอ่อบ่ได้อยากทีนะครับผมทุกท่านก็อุบไปอยู่นะครับผมตัวนี้ จะมาเปิดตัวตอนที่เพิ่นก่อสวยนะครับผมทุกท่านเนื่องจากการที่จะทำฟอร์มกอได้ขนาดนี้นะครับต้องใช้เวลานานนะครับผมเพิ่นอาจจะรอบ่ได้นะครับผมทุกท่านแต่ว่าบ่เป็นหยังนะครับเมื่อวานนี้เอ่อพอดีแฟนผมเพิ่น ถ่ายลงช็อตนะครับผม มีลูกค้าประจำท่านหนึ่งมันแคปหน้าจอมานะครับผมทุกท่าน แล้วก็เพิ่นก็สอบถามมาว่ามีคนรับไปหรือยัง แฟนผมบอกว่ายังบ่ทันได้รับแบบปิดไปแบบที่บ่ต่อจักบาทเลยครับผมทุกท่าน ซึ่งราคาก็บอกคร่าวๆก็ได้นะครับพันกว่าบาทครับก่อนนี้ นะครับ พันกลางๆนะครับผมเนาะ สุดยอดอีหลีเด้อครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งรายละเอียดของกอนี้เด้อครับผมเนาะว่ามีความพิเศษอย่างไรนะครับผมทุกท่าน อันดับแรกนะครับผมคือเพิ่นเป็น บอนสี แบบเต็มฟอร์มนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับใบเพิ่นจะสวยนะครับผมทุกท่าน แล้วก็จะมีสีเขียวแทรกนะครับผมทุกท่านตรงนี้คือ ประกายเขียวนะครับผมทุกท่านซึ่งตรงจุดนี้นะครับผมเป็นลักษณะของการแผงเมื่อแก่ตัวนะครับผมทุกท่าน นี่ครับมันจะมีสีเขียวแทรก ตามพื้นใบกระจายนะครับผมทุกท่านซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับพวกนาคินเทวราชนะครับผมทุกท่าน ตัวนี้นะครับผมอาจจะยังแผงบ่หลายนะครับแต่ว่ามันก็มี texture ที่ให้เรามองนะครับผมทุกท่านนี่ครับแต่ละใบนะครับผมทุกท่านกอใหญ่มากๆนะครับผมทุกท่าน นี่ครับ การบิดโตของใบเพิ่นนะครับสวยมากๆเลยนะครับผมทุกท่านนี่เดี๋ยวผมจะพาเจาะลึกเข้าไปในกลางกอนะครับผมทุกท่านปึ๊บ พอมาเบิ่งในกอเพิ่นนะก็จะเห็นว่ากอเพิ่นเน้นมากๆนะครับผมทุกท่านเพราะว่าอ่าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับอ่าคนที่อยากเอาไปประกวดนะครับผมทุกท่านเอาไปตั้งโชว์ อ่าเพราะว่า เพิ่นเป็นกอธรรมชาตินะครับผมทุกท่านบ่ได้เอากอมารวมกันได้ครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับจะมีการแตกกอค่อนข้างที่จะดกมากๆนะครับผมกอนี้นะครับผมเนาะที่ผมคำนวณดูนะครับไม่ต่ำกว่า ห้าสิบถึงหกสิบ ต้นนะครับผมทุกท่านที่อ่ารวมทั้งหน่อที่แตกขึ้นมาด้วยนะครับผมทุกท่าน นี่ครับส่วนดินที่ปลูกนะครับผมทุกท่านจะให้ดูนะครับผม นี่ก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับผมและก็มีความพิเศษตรงที่เปลือกไข่นี่นะครับผมคือ ต้นใดที่เราต้องการความพิเศษนะครับผมทุกท่านก็ตำเป็นผงๆแต่ว่าบ่ต้องใส่หลายนะครับผมทุกท่านเนื่องจากถ้าใส่หลายก็จะคล้ายๆเราใส่ใบก้ามปูหมักที่ใส่เยอะเกินไปนะครับผมเนาะสารอาหารต่างๆที่เป็นดินนะก็จะขาดไปนะครับผมใส่แต่พอเหมาะนะครับผมทุกท่านใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับเปลือกไข่นี่ทำให้ดินร่วนนะครับผมทุกท่านนี่ครับ ตรงเปลือกไข่ผสมเข้าไปในดินเลยครับผมทุกท่านและก็ปุ๋ยคอกนี่สำคัญอีหลีเด้ครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับสีดำๆนั่นก็คือปุ๋ยคอกนะครับผมจะยิบมาให้เบิ่งนะครับผมทุกท่าน นี่คือปุ๋ยคอกนะครับผมทุกท่านที่จะทำให้ต้นไม้ของเราโตนะครับผมทุกท่านแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับผมทุกท่านบ่แม่นว่าจะปลูกปุ๊บแล้วก็ใหญ่ปุ๊บเลยครับผมทุกท่านต้องอาศัยหลายๆอย่างนะครับ การที่เราตั้ง ตรงแสงที่พอเหมาะหรือว่าหรือว่าอากาศถ่ายเทดีๆ ดินน้ำลมไฟประกอบกันหลายๆอย่างนะครับผมจะทำให้เพิ่นสมบูรณ์นะครับใบมันก็จะสวยนะครับผมทุกท่านเป็นเทคนิคที่สุดยอดนะครับหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมทุกท่านแต่ว่าบางคนก็ ปลูกไม่ค่อยโตก็เลยเอานำเป็นเทคนิคนำมาฝากกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้กอใหญ่ๆนะครับผมก็ สามารถที่จะรับชมนะครับผมเนาะหรือว่าถ้าเห็นในคลิปก็สามารถที่จะเอฟได้เลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าเนื่องจาก ถ้าสั่งมาครับผมเนาะก็บ่ค่อยรับปากนะครับเนื่องจากบางทีนะครับเราตั้งใจทำมันก็บ่ได้ดังใจเท่าใดครับผมทุกท่านต้องปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้นะครับผมถึงจะ มีความสวยงามแล้วค่อยเอาออกมาขายอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมทุกท่านตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับผมกอนี่ครับผมถือว่าเอาไปโชว์ได้เลยนะครับผมทุกท่านหรือว่าเอาไปประกวดได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใคร ขึ้นสายประกวดนี่ก็ จะเปรียบเทียบต้นที่ขึ้นอันดับหนึ่งให้เบิ่งนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับต้นอันดับหนึ่งกับฟอร์มกอกับบ่ได้ใหญ่ได้น้อยกว่ากันครับผมเพียงแต่ว่าอ่าต้องตกแต่งดีๆนะครับผมทุกท่านเพราะว่าไอ้ตรงนี้นะครับผมเป็นกอแบบธรรมชาติจริงๆนะครับผมทุกท่าน แบบที่ว่า อ่า มีความงามแบบธรรมชาตินะครับใบก็สมบูรณ์ดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่านแต่ละใบนี่อู้สุดยอดดีๆนะครับผมทุกท่าน ความงามของเขานะครับผมตัวนี้นะครับผมทุกท่าน ก็บ่รู้ว่า นานอีกแค่ไหนนะครับถึงจะปั้นได้ขนาดนี้นะครับผมทุกท่านคงเป็นปีพุ่นละครับผมทุกท่าน ต้องใช้เวลานานมากๆนะครับผมในการปั้นนะครับผมนี่ก็ต้องใช้เวลาเอ่อเลี้ยงตั้งแต่ฟอร์มประมาณนี้นะครับผมทุกท่านพาไปดูนะครับผมทุกท่าน นี่ นี่ครับปั้นนะครับผมนอกจากกอเท่านี้นะครับผมทุกท่าน ใช้เวลาเพิ่มเติมมาอีกกอเท่านี้ก็ ใช้เวลา เอ่อสามสี่เดือนแล้วนะครับผมทุกท่านแล้วก็มาปั้นต่ออีก เป็นหกเจ็ดเดือนนะครับผมทุกท่านกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับผมทุกท่านแต่ว่ากอนี้ก็ยังว่างอยู่เด้อครับผมเนาะผู้ใดอยากได้ก็หกร้อยรวมส่งนะครับสิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่าน สวยคือกันนะครับผมกอนี้นะครับผม นี่ครับมีใบที่สมบูรณ์เหมือนกันนะครับผมสิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านให้เบิ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแยกคลิปออกไปอยู่นะครับผมเนาะแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้ให้เทคนิคเกี่ยวกับความรู้นะครับผมทุกท่าน ส่วน ดินที่ประกอบกับบ่มีอย่างหลายครับผมทุกท่าน นี่ครับ พวกปุ๋ยคอกต่างๆเห็นบ่ครับผม นี่ครับพวกปุ๋ยคอกที่เป็นสีดำๆนะครับผมทุกท่านโรยนะครับผมทุกท่านแล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอนะครับผมทุกท่านขาดน้ำบ่ได้เด้ครับผมเนาะเพราะว่าเป็นต้องการความเจริญต่อเนื่องนะครับผมทุกท่านและก็แสงนะครับผมเนาะต้องให้แบบพอเหมาะนะครับผม ดินน้ำลมไฟต้องมีองค์ประกอบครบนะครับผมดินนะครับผมเนาะเป็นส่วนประกอบหลักเลยครับผมทุกท่านในการที่เราปรุงตั้งแต่แรกๆนะครับฉะนั้นเราเสียเวลาปรุงดินดีกว่าเสียเวลาที่จะมาเลี้ยงนะครับผมทุกท่านที่เราปรุงดินดีๆตั้งแต่แรกเนี่ยก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆนะก็คือ น้ำนะครับผมเนาะที่เฮ็ดให้รากเพิ่นสมบูรณ์นะครับส่งมาถึงใบนั่นเองนะครับผมทุกท่าน นี่ครับผมก็จะเก็บความทรงจำไว้นะครับผมทุกท่านเพราะว่ามันสวยงามอีหลีนะครับผมกอนี่ นี่ครับแล้วก็ สามารถที่จะเอาไปประกวดได้เลยนะครับผมทุกท่านกอนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะ รอบๆให้เบิ่งเด้อครับผมทุกท่าน นี่ สุดยอดนะครับกอนี่นะครับผมทุกท่านลูกค้าที่รับไปเพิ่นอยู่หัวหินนะครับผมทุกท่านไอ้รับเที่ยวก่อนไปเกี่ยวกับปีกนางฟ้าที่เป็นกอสวยๆใหญ่ๆนะครับผมทุกท่านลูกค้าท่านนี้จะชอบความพิเศษตรงที่ซื้อไปแล้วได้กอใหญ่แบบพิเศษไปเลยนะครับสามารถที่จะไปตั้งโชว์ได้เลยนะครับผมทุกท่านยิ่งกอใหญ่ยิ่งชอบนะครับผมขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับผมที่ ช่วยอุดหนุนนะครับผมเป็นประจำนะครับมีลูกค้าหลายๆท่านนะครับผมที่ชอบกอแย่อย่างนี้นะครับผมแต่ทางนั้นทางนี้นะครับ กะผมบ่ได้นำไปเสนอให้ก็เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกรงใจนะครับผมเนาะเวลาส่งรูปไปแล้วถ้าเพิ่นทักมาก็ยินดีมากๆเลยนะครับผมทุกท่านตรงๆเลยนะครับผมเป็นคนขี้เกรงใจนะครับผมเนาะบ่ค่อยกล้าส่งไปให้เบิ่งก่อนล่วงหน้านะครับผมถ้าบ่ได้สั่งไว้จริงๆนะครับถ้าท่านใดสั่งไว้นะครับผมก็จะส่งไปให้ตามลำดับหรือว่าตามที่ลูกค้าสั่งไว้นั่นเองนะครับผมทุกท่านก็เป็นว่าสำหรับเทคนิคนี้ก็ค่อยๆเบิ่งไปนะครับผมเนาะค่อยๆเลี้ยงไปเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่เป็นมือใหม่ได้เลี้ยงบอนให้สวยงามอย่างนี้นะครับผม แต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะครับผมเนาะว่าบอนสีกวนอูนั้นนะครับแต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะครับผมว่าบอนสีกวนอูนั้นถ้าเลี้ยงจากต้นเล็กๆนะครับผมเราจะใช้เวลา ในการแตกกอช้ามากๆนะครับผมทุกท่าน เอ่อฉะนั้น ท่านมีหลายหัวนะครับท่านก็มาจุ่มไว้นะครับแล้วก็ให้มันแตกกอนะครับผมยกยอดเหมือนที่ผมทำเอ่อให้ดูก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับผมทุกท่านพอเรายกยอดเสร็จนะครับหลายๆต้นนะครับก็มาเอามาตั้งรวมกันไว้นะครับผมทุกท่าน พอตั้งรวมกันไว้เสร็จนะครับก็งอกเป็นกอแบบนี้เราก็นำส่งมอบให้ลูกค้านะครับผมทุกท่าน กอนี้นะครับผมจะไปทั้งพร้อมชุดหัวนะครับที่อยู่ข้างล่างเยอะเลยนะครับผมทุกท่าน เอ่อถ้าสวนอื่นนะครับเขาจะแยกขายนี่จะได้มูลค่าไม่ต่ำกว่า สองถึงสามพัน เลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่านับต้นขายนะครับผมทุกท่าน แม้กระทั่งการห่อต้มก็ช่างนะครับผมเนาะแต่ว่าจำนวนต้นนั้น จะได้หลายนะครับผมเนาะถ้านับต้นละห้าสิบบาทเนี่ยก็จะจำนวนเงินนี่โบต่ำกว่า สองพัน กว่าบาทเลยล่ะครับผมทุกท่านแต่ว่าผมขายไปในราคานี่ก็ถือว่าให้ลูกค้าไปตั้งประดับสวยงามนะครับบ่ต้องไปแยกกอออกนั่นเองนะครับผมทุกท่านนี่ก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับที่ส่งมอบความสวยงามให้ลูกค้าเป็นประจำนะครับผมทุกท่านเพราะว่า ในการเลี้ยงเรียกว่าในการทำสวนของผมนั่นก็คืออาศัย ลูกค้าเอาไปตั้งโชว์นะครับผมทุกท่าน ผมยังจำคำครูบาอาจารย์เพิ่นสอนได้เสมอนะครับผมว่าเราจงทำสิ่งที่ยากคนอื่นทำได้ยากนั้นถ้าเราทำได้ ก็จะสุดยอดนั่นเองนะครับผมทุกท่านอันนี้ก็ เอา เอาเป็นว่า ฝากไว้นะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่เลี้ยงมานานแล้วแต่ว่ายังทำฟอร์มก่อบ่ได้นะครับผมก็ค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไปมีปัญหาใดๆก็สามารถที่จะปรึกษาหรือว่าสอบถามหรือว่าคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวขออนุญาตไป แพ็คต้นไม้ส่งให้ลูกค้าก่อนเด้อขอบคุณหลายๆครับ